ไลฟ์แล้วเดี๋ยวเราบอกก่อนว่าที่เรา3คนเปิดหน้ากากเนี่ยเพราะว่าเรามีทีมงานตรวจ
ได้
ATK กันหมดคือในห้องทุกคนนี้คือตรวจ
ตรวจแล้วเราตรวจแล้ว
ATK กันหมดแล้วนะครับ
เป็นหมดเลย เป็นทุกคนละ
นั่นแหละพี่
โควิด ยัง <laughs> ก็คือ ตรวจมาเป็นขีดเดียวทุกคนนะครับ
โอเค
อ้าวอะไรวะ
ทีนี้ เพลงที่จบไปพูดถึงเพลงที่จบไปสาหัส ผมอยากฟังประวัติ เพลงสาหัสนี้หน่อยพี่ใหญ่
กูลืมแล้วแน่เลยเมื่อกี้เล่าไปทีแล้วครับ
ฮะ เดี๋ยว
โอเคก็นั่นแหละก็
อยู่ในอัลบั้มอะไร
อัลบั้ม Rock and Roll ออกเมื่อปี 2542 นะครับ ช่วงนั้นกำลังเขาเรียกว่า เสกกับผมเนี่ย กำลังมีความเขาเรียกว่าสุกงอมทางความคิดมากมี
อืม
ไอเดียกระฉูดแหละพูดง่ายๆแล้วก็ฟังเพลงกันเยอะแล้วก็ชีวิตก็ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม อืม
ทางนายทุนทางผู้ใหญ่แล้วก็เปิดโอกาสให้ทำงานเต็มที่
อ่าฮะ
ชุดนี้ก็เลยมีความหลากหลายของดนตรีแล้วก็
อืม
เนื้อหาของเพลง
อ่าฮะ
เสกก็แต่งเพลงเก่งขึ้นเรื่อยๆแหละพูดง่ายๆ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ดนตรีแล้วก็มีประสบการณ์เยอะก็เลย
เออเออ
มีเพลงที่ เป็นเพลงที่เรียกว่า
อืม
เป็นเพลงดีๆของ LOSO หลายเพลงในชุดนี้นะครับ
อืม
เช่นเพลง Rock and Roll เพลงเส้นทางชีวิต
เออ
เพลงประเสริฐนะครับแล้วก็เพลงสาหัสนี่ด้วย
เพลงช้าเพลงอะไรชุด Rock and Roll
ใจสั่งมากับคืนจันทร์
อ๋อใจสั่งมากับคืนจันทร์โอเคสาหัสต่อ
เป็นเพลงก็เป็นเพลงขึ้นหิ้งของเราเหมือนกันก็ อย่างเพลงสาหัสนี่ก็เหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นเพลงที่ เป็นความแปลกใหม่ของ LOSO นะครับก็คือ
อ่าฮะ
ยังไงครับพี่ใหญ่
ผมมีการนำเอาไอ้ drum machine เสียง
Drum machine
อ๋อ
drum machine อ่ะ
กลองไฟฟ้ากลองเครื่อง
มาใส่ในตอนกล่องเครื่องมาใส่ในตอนหัวของเพลง
อืมอืม
ในท่อน A1 A2 ในตอนหัว
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็มีการใช้ loop กลอง
อืม
อืม
มาใส่ในช่วง
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย LOSO ไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
ไม่มี LOSO ก็อัดกลองสด แต่ผมว่าตีกลองสดตลอดอยู่แล้วแต่ว่า จะมีแต่กลองล้วนๆไม่ได้มีพวก drum machine หรือว่าเครื่องอื่น
ไม่มีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์
ใช่ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อหมายถึงว่าไอตอนหัวเนี่ย คือใช้กลองไฟฟ้าแต่ตีเองใช่ไหม
ไม่ตีเป็น drum machine
สร้างขึ้นมาเป็น MIDI
เป็น MIDI ผมสร้างจากไปซื้อ
อ่า
drum machine มาเครื่องนึงเลย
อืมอืมอืม
อ่า
Roland อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็นั่งจิ้มคนเดียวเลย
อ๋อเงี้ยอธิบายแบบนี้ครับน้องคือมันมีสองแบบ
เออเออเออ
loop ที่พี่ใหญ่ว่าคือมันเสร็จสรรพเลยที่ มีให้เลยแต่อันเนี้ยที่พี่ใหญ่กำลังแนะนำก็คือสร้างทีละอันใส่กระเดื่องเป็นหนึ่งตัวใส่ hi-hat ไป ใส่ snare ไปแล้วก็เป็นตุ่มตุ่ม
ใช่ใช่
ถูกไหมอย่างนี้ครับ
อืม
มันคือเสียงในหัวที่
ขยายความแบบนี้แค่นี้แหละ
รู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบนั้น
อืม
ครับ
ผมก็
อืมอืม
ไปซื้อ drum machine มาก็มาซื้อที่ธีระนี่แหละ
อืม
แล้วก็ไปนั่งแต่งว่า เฮ้ยเสียง มันต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันต้องแบบ อุกอุกเนี่ยอยากได้ยินอย่างเงี้ยไงอยากได้ยินกระเดื่องอุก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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่งจนได้เสียงนั้นแล้วก็ เอาลงเข้าไปแล้วก็มีเสียง drum loop ก็เอามาใส่ loop ก็มี
คือจริงๆ ผมก็นอกเรื่องนิดนึงคือ สมัยก่อนมันไม่มีอะไรให้เราได้ยินเสียง แต่ว่าเราอ่ะได้ยินเสียงมาจากที่อื่นเหมือนผมเหมือนกันถ้าอย่างที่พี่ใหญ่เล่าแบบนี้นะคือในเพลงซิฟูมีเพลงหนึ่งคือเพลงไหนว่าจะไม่หลอกกัน
อืม อืม
ผมก็เอาปากไปทำให้เพื่อนฟังว่าอยากได้เสียงกลองแบบจุกจิกปากจุกจิกเนี่ย
เออเออ
เออ
เอ้า
เออ
แล้วมันต้องมี
ไม่ใช่ว่าในแผ่นเป็นเสียงปากมึงเหรอ
โอ้ไอชิบหาย
ไม่ใช่
มึงทำมาได้เหมือนเด้นะ
ฟังให้จบก่อนสิ
มึงไม่ได้ใช้เครื่องมึงใช้ปากไอ้เหี้ย
เอออ่ะ เออ
ไม่ใช่
ใช้ปากเก่งใช้ปากเก่ง
อีกทีขออีกทีขออีกที
จุกปากจุกจุกมันไม่ใช่
เออ เอ้ยแต่เอ้ยเดี๋ยว
เนี่ย
นี่พอดีพี่ต่อเขาใช้ปากมาแล้วก็เลยแบบอันนี้ บอกน้องๆที่ตีกลองไปนิดนึงทิกเล็กๆถ้าเราท่องได้อะ
ครับ ใช่
มัน
เราท่องจังหวะกลองได้ท่องลูกส่ง
ก็จะเล่นได้
มันจะทำให้เราตีได้
กลองได้ มันจะทำให้เราตีได้เลยนะ เออบางทีแบบไปบอกเด็กๆไม่กล้าแบบจึ๊กปะจึ๊กปะไม่กล้าพูดไม่กล้าถ้าน้องท่องได้นะตีได้เลย
ถางั้นขอเพลงสองกระเดื่องเร็วๆดิเอาทำปาก
เออ้
ไอ้เหี้ย
ไม่แสดงว่าเมื่อกี้มีแต่กระเดื่องไม่มี snare เอาแบบมีกระเดื่องล้วนๆแล้วมี snare ด้วย
โอ้ก็ ไม่ใช่นี่
อันนี้จริงๆ
ผมจะมีสาระโดถ้าท่องได้แล้วตีได้จริงๆอันนี้อาจารย์เล็กบอกเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่
ผมเคยนั่งแกะ ตอนนั้นไปอัดกลองให้กะลา
อ่า
แล้วเพลงนั้นกะลา ไม่รู้ produce เอ็มโนมันคิดอะไรไม่รู้ <laughs> มันทำมาสัดส่วนมันยาวยาว
อ่า
เราก็นั่งอยู่ในนั่งแบบแกะนะ อาจารย์เล็กบอกยุ่นท่องเอาเลย อย่าไปนับท่องเอาเลยเอาเหรออาจารย์ท่องได้เดี๋ยวมึงตีได้เลยเออเว้ย
ใช่ใช่
ท่องเอาแล้วก็ไปตีแบบท่องๆอ่ะแล้วก็ฟังไม่ต้องลองก็ตีแบบท่องๆเอาเออก็ได้
โอเคเมื่อกี้เราขั้นไปย้อนกลับมาที่สาหัสพอพี่ใหญ่ทำตรงนั้นเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อครับ
โอเค
ก็ เข้าห้องอัดแล้วชุดนั้นเนี่ยเรา มีความพิเศษขึ้นมาก็คือว่าหลังจากไซมอนเนี่ยมันมาทำอัลบั้ม Candyman ให้มึงเสร็จไงมันว่างพอดี
อ่าฮะ
แล้วมันก็อยู่ในห้องอัดที่มอนั่นแหละแล้วมันก็บอกว่า เฮ้ยอยากทำงานกับ LOSO
อ่า
อยากเป็นพวก sound design
อ
ซึ่งเราก็ตรงกับ
ืมเออเออ
ที่ผมคิดพอดีว่า ก็อยากมีอะไรใหม่ๆให้โลโซอะไรเงี้ย
อ่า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 
ก็เลย ไซมอนก็เข้ามาช่วยด้วย
อ่า
มันก็ผมก็เอาเสียง drum machine ที่บอกดิที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยม่อนมึงดูที่ว่ามึงทำอะไรให้กูได้บ้าง
อืมอืม
ก็ไปใส่เครื่องแล้วมันก็บิด
อืมอืมอืม
ใช้ฟิลอะไรของมันไม่รู้บิด
อืม
มันบอกมึงโดนนะโดนใจมึงยังอะไรเงี้ย
เออเออ
ได้ป่ะม่อนแม่งโดนอันนี้อะไรเงี้ย เนี่ยก็เป็นการทำงานในกับไซมอนแบบนี้นะครับ
อ่าอ่า
ไซมอนเหมือนคนที่มาเอาไอเดียของเราเนี่ยทำให้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ย
อ่าเขาเรียก sound design
เป็น sound design ก็
sound design
เลยเกิดเพลงนี้และเพลงอื่นๆในอัลบั้มนี้ขึ้นมาครับ ชื่อเพลงสาหัส
สาหัส
นี้โอเคประมาณนี้ครับ
อืม
ที่พี่ใหญ่เป็นคนความจำดีมากนะ
เออเออ
ผ่านมาขนาดนี้ยังจำได้ขนาดนี้พี่ยุ่นจำอะไรแบบนี้ได้บ้างไหมครับ
โอ้จำไม่ค่อยได้
หมายถึงว่าคือผมเป็นคนที่จำอัลบั้มตัวเองว่าปีไหนในเพลงอะไรบ้างจำไม่ได้นะ
จำได้เป็นบางอย่างจำได้แต่หัว
พี่ใหญ่ครับเขาบอกว่าระวังกางเกงคือตะโปดมันจะออกใช่ไหมกูก็ดูอยู่ในของมึงอ่ะ
จริงเหรอ
ครับ
อยากดูมานานละ ไม่ทำไมอ่ะพี่ใหญ่ระวังกางเกงทำไมอ่ะ
นี่ ก็บอกแล้วว่าแกเนตรนารีแกต้องเตรียม
อ๋อเตรียมตัว
จริงๆมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรใหญ่โต
อาย
พี่ยุ่นจำได้ใช่ไหมแบบนี้ เหรอผมว่า
ไม่จำได้เป็นบางอย่างถ้ามันแบบมัน
นี่เขาเป็นคนละเอียดถึงแม้กระทั่งเขาเก็บเสื้อคอนเสิร์ตนั้นไว้ด้วยใช่ไหมคอนเสิร์ตเพื่อเพื่อน
เออเออใช่
เก็บไว้
โอ้โห
ก็ไม่อะไรหรอกเผื่อมันขายต่อได้มีใครอยากซื้อไหมครับ
อ๋อ
ไม่ตรงนั้นน่าจะหลายตังค์อยู่
ได้
ยุ่นจำไม่ค่อยได้ซึ่ง
มีราคาจำไม่ค่อยได้
ซื้อมาจากญี่ปุ่นจำได้ไปเล่นดนตรีที่ญี่ปุ่น
เออ เสื้ออะไรครับพี่
เสื้อยืดนี่แหละเป็นลายดาวอะไรเงี้ย
อืม
ซื้อมาก็ เขาเรียกอะไรพอมันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่พอดีซื้อมาก่อนจะมีคอนเสิร์ตเพื่อเพื่อนอ่ะ
อ๋อ
เดือนหนึ่งพอดีมั้ง
เออเออ
โลโซก็ง่ายๆอยู่แล้วหยิบอะไรใส่ได้ก็ใส่ผมก็เลย
เออเออ
กูใส่สีเหลืองลายดาวได้ว่าเด่นดี
เออเออ
คอนเสิร์ตใหญ่แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
เออเออเออ เออ
ใช่ครับน้องเขาบอกว่าขอนอกเรื่องนิดนึงครับเสียงกีตาร์โปร่งเพลงเส้นทางชีวิตเพราะมากเลยอัลบั้ม Rock and Roll
โอ้ขอบคุณครับก็ นั่นแหละครับก็เป็น sound design ของพี่เสกเขา
ม่อนอีกแล้วอ๋อเหรอเหรออ๋ออ๋อ
แล้วก็ไซมอนก็ช่วยด้วย มิติ
เขาดูแลทั้งอัลบั้มเลยไหม
ใช่ใช่เสกบอกว่า sound กีตาร์ที่เสกชอบที่สุดเนี่ยของโลโซนี่คือชุด Rock and Roll นะครับเพราะมันได้อย่างที่เขาต้องการอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
น้องการเข้ามาดูด้วยครับการโปเตโต้ครับฝากแชร์ด้วยนะครับน้องเอ้ย
เออ
ตอนนี้เรากี่คนแล้วเนี่ยโอ้ยก็ยังเยอะอยู่พี่ใหญ่
ได้
ไหนหลังจากที่หลุดไป
อ่ะทีนี้
เนี่ยหลุดไปแล้วมาใหม่ก็เกือบเท่าเดิม
เออโอเค
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าก็คงไม่ได้มีเรื่องเล่าอะไร
ครับผม
อ่า
มากมาย พี่ยุ่นต้องมาละตอนนี้
ผมเลยแล้วกัน
จะเล่นเพลงอะไรต่อไป
ต้องไปตีกลองเลยไหม <laughs> เอาตุตีเพลง
ต้องตีกลอง
ทน
มันเป็นยังไงเพลงทน
เดี๋ยวมันมีกล้องที่ขาด้วยเวลาใส่กระโปรงจะตีได้ไหมต้องทำยังไงหรือเปล่าต้องแท็บหรือว่าอะไรหรือเปล่า
เพลงทนน้องๆไม่ ผมเอา
ฮะ
มือจับไว้ได้ไหม
มือจับไว้งี้เหรอ
เออ
ได้ใช่ไหม
ได้ จับไว้ได้อยู่
ยังไงครับพี่แป๋วครับ ได้เลยใช่ไหมครับ
อ่า
เป็นห่วงมึงว่ามึงจะกลัวจะอะไรจะออกมึงใส่กางเกงข้างในหรือเปล่า
โอ้
นี่มันอย่างนี้แหละ
แหม ผม
เอาใครอยากดูพี่ยุ่นตีแล้วครับ
อยากกระโชงเงาะ
นี่
จะอ่ะนะให้พี่ยุ่นตีเลยเปล่าไปเตรียมตัวพี่ยุ่นไปเตรียมตัว
โอเค
ตี
ก่อน
ผมเตรียมตัวก่อน
ตัว
ยุ่นไปเตรียมตัวก่อน
แล้วก็จะแบบนี้ครับพอเขาตีเสร็จแล้วก็มานั่งคุยอะไรนิดนึง
เราก็ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ซึ่งเราก็เลือกมาแล้วนะว่าเพลงอะไรที่เราเล่นเนี่ยเราจะมาเล่าอะไรให้ฟังอะไรเงี้ย บางทีมันก็ ต้องมีเพลงที่แปลกๆจากใช่ไหมผมจะมาตีเพลงใจสั่งมาเนี่ยก็ไม่รู้จะฟังอะไรเหมือนกันนะ
ใช่ คือน้องการบอกว่ารองเท้าผิดระเบียบกับชุดพวกเราผิดระเบียบคือจะให้ถูกระเบียบมันก็ไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วมันต้องมีอะไรผิดระเบียบบ้าง
มันต้องกวนๆนิดนึงนะครับ
อ๋อเอานี้เก็บใช่ไหมครับ พี่ยุ่นตีเพลงอะไรนะ
เพลงทนเพลงทน
พี่ยุ่นไปเตรียมตัวสิ
ผม
เฮ้ยมึงบท
นั่นไว้ตรงนั้น
<laughs> ไม่เป็นไรเราไม่รีบอยู่แล้วค่อยๆเสียบค่อยๆทำให้เพื่อนไม่มีเขาไม่ได้ใครรออะไรหรอกรอมึงคนเดียวแหละ
นี่แหละที่
ไม่ได้ว่าอะไร
อย่างน้อยเพื่อนๆในห้องส่งจะได้เห็นนี่บรรยากาศผม
ครับ
เนี่ยผมรู้สึกดีนะรู้สึกง่ายกว่าทุกครั้งหน่อยหนึ่งมันพูดครั้งที่แล้วมันเราเหมือนเราสนุกกันเองอะที่ผ่านมาคุยกันอยู่ 3 คน
ไม่ตอนนี้กูก็ว่าเราก็สนุกกันเองอยู่เหมือนกันแหละแต่บางทีเขาก็มียิ้มเยิ้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขามีคนฟังไงมีคนฟังอยู่
คือถ้าไม่ขำก็ช่วยขำพวกเราหน่อยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับที่เข้ามาในวันนี้พร้อมไหม ช้าอีกแล้ว บอกแล้วไม่เป็นไร กูปรับเองอ่ะ
ไอ้ต่อเมื่อกี้กูก็เกือบตายเหมือนกันไอ้เหี้ย กูจะนั่งสูงไปไหนวะ
<laughs> กูวางยาพวกมึงเอง
ความถนัดในการตีนี่ก็สำคัญครับมือกลองทุกคนต้องจำไว้
เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ได้ใช่ไหมครับเฮ้ยไม่ได้
เก้าอี้ ไม้ เก้าอี้ไม้แล้วก็อะไรวะไอ้ pedal นะ pedal กระเดื่องสปริงเนี่ยมันไม่เท่ากัน
ใช่ใช่
เผอิญว่าชุดที่ใช้เป็นชุดของมึงไงกูกับไอ้ยุ่นก็เลยต้องฝืนตีเนี่ย
อ้าวมึงหมุนเอาคือพี่ยุ่นเป็นคนอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อน ผมก็รู้จักกันมานานใน3คนเนี่ยรู้จักกันมานานเกิน20ปีแล้วนะคือกลองพี่ยุ่นเนี่ยคือ บางอันผมก็ตีของพี่คือจริงๆแล้ว3คนเนี้ย set up แทบไม่เหมือนกันเลยแต่พี่ยุ่นเนี่ยเป็นคนที่นั่งเก้าอี้เตี้ยสุดๆคือขาเก้าอี้เตี้ยขนาดไหนมันต้องเอาไปตัดให้เตี้ยไปกว่านั้นอีกเพื่อมันจะนั่งได้กูก็ไม่รู้มึงจะเตี้ยไปไหนกูถามจริงๆ ไอ้กองกับไอ้ floor tom มันนะคือ floor tom ของเราเนี่ยมันจะมีขาตั้ง floor tom ถูกไหมครับของพี่ยุ่นแม่งแทบจะไม่ต้องใช้ขาตั้งเลยดีกว่าคือมึงจะเตี้ยไปไหนกูถามจริงๆอ่ะมึงตอบหน่อย ทำไม
เดี๋ยวให้มันมาบอกตอนตีเสร็จ
ฟังเพลงอ๋อไม่มีไมค์ใช่ป่ะเดี๋ยวตีไปก่อน
เนี่ยเพลงนี้เป็น track ที่เป็นเขาเรียกว่า เป็น case study ของมือกลองสมัยยุคโน้นเลย
เดี๋ยวให้เขามาเล่าเองดีกว่า
เท่มากเท่มากเท่มากเพลงนี้
โอเคครับขอเสียงตบมือให้พี่ยุ่นหน่อยครับ
ครับ แต่สุดยอดเลยคนนี้
อ่ะ
แบล็คเฮด น่าจะเป็นคือเป็นวงรุ่นพี่ของ LOSO ของซิลลี่ฟูล
ใช่
ใช่
แล้วเขาวงคือดังมาก่อน
ทีนี้
ชุดนี้น่าจะชุดแรกๆเลยบอกว่า
เรียกเวลา ชุดแรกเลยครับ ปี 2538
เหนื่อยไหม
38ใช่ใช่ใช่
ไม่ค่อยเหนื่อย
เสียงเหมือนเหนื่อย
ไม่ค่อยเหนื่อยผมหอบไม่เป็นประจำอยู่แล้ว
ให้มันพักหน่อยไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปถามกินน้ำไหมดื่มน้ำไหมฮะ
ปี 2538 ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ได้อยู่เมื่อกี้พี่ถามว่าทำไมมันถึง
เออ
ทำไมมึงถึงเตี้ยขนาดนั้น
ผมลองเก้าอี้เตี้ยสูงอะไรมาเรื่อยเลยนะแล้วผมรู้สึกว่าเวลานั่งเตี้ยๆแล้วมันเหยียบแล้วมันตึกมันแบบ มันแน่นดีอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเรานั่งเตี้ยยิ่งเตี้ยยิ่งแน่นใช่ป่ะ
เออ
อ่า
ผมเคยลองสูงๆด้วยนะตอนนั้นบ้ากระเดื่องคู่แบบเร็วๆนะ
เออ
เออ
ว่ามันเร็วขึ้นได้อีกหลายบีทนะ
หมายถึงว่าถ้านั่งสูงใช่ไหมครับ
ถ้านั่งสูงแต่ว่ามันเวลาไอ้ลูกแบบปุกมันไม่ปุกอะพี่หัวมันจะเด้งมาตุ๊ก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 พี่นึกออกไหม
ใช่สิ มึงตีอะไรทุบอะไรปุเนี่ย
สมมติหัวกระเดื่องอะถ้ามันเก้าอี้มันสูงอะลูกตุ๊กเงี้ยมันไม่ตุ๊กไง
อ่า
เออเหรอ
อืม
เพราะขาผมเหยียบไม่ถึงอะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดไม่มันถ้าเราเก้าอี้นั่งเก้าอี้สูงมันจะเร็ว
มีอยู่งานหนึ่งผมไปเห็นกองเขา ผมคิดว่ามันยังไม่ได้ตั้ง คือแม่งเหมือนวางไว้กับพื้นอะแต่ว่ามันตั้งแล้วเก้าอี้มันนี่นะ
เออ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 
คือไม่ใช่แค่ตัดขาเดียวแม่งปาดเบาะออกไปอีก
เตี้ยจริง
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนเดียวผมว่ามันเหมือนว่า
เออเออเออ
อะไรว่าขาสรีระคนพี่นึกออกป่ะ
แต่ เข้าใจแต่หมายถึงว่า
ผมอะตัวยาวแต่ขาเนี่ยมันสั้น
ขาสั้น
ใครก็เป็นรู้ไหมพี่ปองปิงปองหินเหล็กไฟผมก็
แต่มึงเตี้ยกว่าเขา
เฮ้ยเหมือนกันเขาเก้าอี้ปาดเบาะเหมือนกัน
เออ
มึงทำมันกับรถแว้นไอ้เหี้ย
เก้าอี้ ผมก็ไปปาดร้านมอเตอร์ไซค์เลย
เออ
คือเก้าอี้กองเวลาซื้อมาใหม่ๆมันจะต้องแบบหนาก็ไม่รู้มันจะต้องทำหนาขนาดนั้นเพื่อจะอะไรนะ
นะต้องสูง เออเออเออ นี่ยังไงก็ไปปาดออก
ปาดออกกัน
ก็ไปปาดออก
เตี้ยจัด
โอ้โห
เวลาพี่ใหญ่นั่งเก้าอี้ตีกลองพี่ใหญ่นั่งเต็มก้นหรือนั่งครึ่งก้น
ประมาณก็ไม่เต็มอ่ะครึ่งครึ่ง
ครึ่งนะเรานั่ง
หลังๆผมนั่งเต็ม
เพราะว่า
อ้วน
<laughs> โถ
พอนั่งน้อยๆแล้วมันเจ็บหลัง
แล้วมันตีได้ไหม
ได้หลังๆนี่กูอยากมีแบบพนักพิงด้วยเหมือนไอ้การอ่ะ
เหรอ อ๋ออันนั้นมันขี้เกียจแล้วแหละ
ไอ้การกับไอ้โมลีมีพนักพิงด้วย
เออเออเออบาง
แสดงว่าแบบพี่คือของผมนี่มันแบบว่าอะไรมันผิดไปนิดนึงมันจะรู้สึกว่ามันไม่ถนัดแล้วอ่ะ
ไม่ คือที่แซวพี่ยุ่นไม่ใช่อะไรแต่ผมเข้าใจเรื่องที่เขาพูดอยู่เพราะว่ามันก็แล้วแต่คนจริงๆแต่ของผมเนี่ยผมเป็นคนตัวใหญ่
ตัว
ยาว
แล้วผม
เขาสูง
ขายาว
สูง
กว่าอืม
คือเก้าอี้ของผมเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยตัวเบาะมันจะต้องอยู่ที่หัวเข่า
อืม
ไม่เกินหัวเข่าและไม่ต่ำลงไปผมถึงจะนั่งถนัดคราวนี้มันเป็นอย่างนี้ครับที่ผมถามพี่ยุ่นมันมีที่มาที่ไป
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เพราะว่าผมลองพยายามนั่งของพี่ยุ่นดูแล้วพอมันนั่งเตี้ยในคนลักษณะสรีระอย่างผมมันจะเป็นแบบนี้
อืม
พอผมนั่งเตี้ยไปปุ๊บตูดผมเนี่ยจะรับน้ำหนักแล้วผมจะยกขาขึ้นพอยกขาขึ้นมันเหมือนกับน้ำหนักจะ
อืม อ๋อ
แล้วพอผมแก่ตัวลงมันจะทำให้หลังผมปวดและเจ็บ
อ๋อพอดีว่า
อันเนี้ยมันเลยทำให้ผมมาเปลี่ยนวิธีการจากการที่อยากจะนั่งแบบนั้นแต่ก่อนผมก็ชอบแบบนั้นนะแล้วก็เลยเปลี่ยนให้มาเพื่อให้นั่งแบบสบายขึ้น
พอดีของผมมันพอดีไง
เพราะว่านี่คุณหมอบอกเลยบอกว่า
พอมันนั่งมันนั่งแล้วมันจะอย่างนี้พอดีไง
อืม
แล้วน้ำหนักเขาน้อยเขาเลยไม่มีผลอะไรนั่นแหละครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่เรามาฝากกัน
มันก็เลยเตี้ย แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่ใหญ่บอกเก้าอี้เวลาไปเล่นน้องๆ
เหมือนด่ามันเล็กๆกัน
สำคัญเลยนะสำหรับผมสำคัญเลยนะ
สำคัญ
สำคัญใช่คือถ้าไปไหนแล้วมีกระเดื่อง snare แต่ไม่มีเก้าอี้นี่ก็หนักใจเหมือนกันนะ
หนักใจเลยนะ แล้วไปเจอเก้าอี้ก็ปรับไม่ได้นี่แบบโอ้โหน้ำตาจะร่วง
คราวนี้เข้าเรื่องเพลงที่เล่นไปเมื่อกี้หน่อยครับพี่ยุ่นครับ
เป็นมัน
มันอยู่ในอัลบั้มอะไร
คือเพลงโทนอัลบั้มแรกเพลง เพลงแรกที่ปล่อย
ชื่ออัลบั้มแรกเหรอ
ไม่ชุดเนี้ยเดี๋ยว
บอก
กูบอกแล้วอัลบั้มอะไร
Black Box ไง
ก็มึงบอกอัลบั้มแรกก็เลยถามว่าชื่อ
เป็นอัลบั้มแรก
ชื่ออัลบั้มว่า
โอ้โคตรใสเกินไปนะ
<laughs> นี่เดี๋ยวก่อน
โอเค
มึงไม่รู้จักอัลบั้มแรกเขาจริงเหรอเพลงดังๆเพียบเลยนะ
ยืนยัน
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรเลย คังคกล่าเริงเลย
อันนั้นมันนูโวเพื่อนเลยไม่มีรู้จักแน่นอนในนี้
เอาที่มึงเพลงทนเลยไม่ใช่เหรอ
นูโวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันทนเลย
อันนี้ทนเลย
นี่ทนได้ทนเอา <laughs> งงเลย
ตั้มสมประสงค์เลยไอ้เหี้ย
จะบอกว่าทนเฉยๆเดี๋ยวพี่ใหญ่ก็บอกชื่อเพลงทนเฉยๆแล้วก็เพราะตึกทำไมไม่รับมุก
ไม่มีเลยโธ่
เฮ้ยมาช้าๆก็ได้กูตามกูดูอยู่นี่กูไม่ทัน
เนี่ยหลายอย่าง
เมื่อกี้กูคิดตอนกูยืนรอมึงตีเนี่ยนั่นแหละ
อ๋อมันมี
ลงยังนะทนเลยไม่ได้นะ
ชื่อเพลงอะไร
ทนเลยไม่ได้นะ
ไม่ได้
นูโวชุดแรกไง
มันนูโวทนได้ทนเอามัน ทนได้ทนเอานั่นน่ะ
ทนได้ทนไปปะ เฮ้ยเพลงของใครทนได้ทน
จะทน
มีใครเป็นรุ่นผม
ไม่เป็นไร
ตั้มสมประสงค์
เอาถึงเพลงนี้เพลงนี้ก็คือเพลงแรกที่ อะไรนะครับ
นะ
อนุบาล
ออโตบานออโตบานใช่
ออโตบานออโตบาน
เป็นเพลงแรกของอัลบั้มแรก
ได้ยินว่าอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้ รัฐบาล เพลงอะไรวะ
อย่าไปยุ่งกับเขา
อย่าไปยุ่งเนี่ยยังไม่อยากให้เรียก3ลุงอยู่เลยเนี่ย
อย่าไปยุ่งกับเขาเขาอยู่มานานแล้ว
ไอ้แอมมันพูดรัฐบาลทำไมวะ อ่ะยังไงครับ
ก็ไม่มีอะไร
ต่อ
ที่หนึ่งชื่อว่าอะไรนะย้ำอีก
Black Box Black Box Black Box
แล้วไงต่อ
โคตรดีชุดนี้
เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ปล่อยมาของ Blackhead ก็มันเปิดเทอมใหม่ก็เลยเอาเพลงนี้มาเล่น ก็ไม่มีอะไร
แค่นี้เหรอ มึงสั้นเลยนะ
ก็ถ้าอัดพอตอน อัดกองเพลงแรกอะพี่ใหญ่อัดเพลงอะไร
ของอัลบั้มเนี่ย
ไม่ใช่
หมายถึงอัลบั้มนี้หรือ
ในชีวิตเลย
ในชีวิตที่พี่ใหญ่อัดกลองสดเพลงแรกในชีวิตใช่ป่ะอันนี้ผมจำได้
มึงจำไม่ได้หรอก
กูจำได้
พี่ใหญ่จำไม่ได้เหรอ
กูจำได้สิ
พี่
เพลงอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่กูจำได้ของกูกูไม่ใช่ของมึง กูจะไปจำอะไรของมึงได้เลยชิบหาย
ไอ้เหี้ย
กูก็จำของกูดิ
เฮ้ยผมว่าหันมอนิเตอร์มาฝั่งนี้ดีกว่า
แล้วมึงจะพูด
คุยกันไม่รู้เรื่อง อ่ะของพี่ใหญ่เพลงอะไร
ก็งงไงมึงจะพูดแทรกมาทำไม
อ๋อโทษไม่กูแค่บอกว่ากู
จำได้กูก็คิด
อ๋อโอเค
มันรู้จักมึงเหรอตอนนั้นไอ้เหี้ย
โอเคโทษอ่ะอ้าวมึงถามพี่ใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใช่ LOSO ไม่ใช่ LOSO
ใช่ไม่ใช่ LOSO อ่ะ
คือ
ไม่ใช่ยังบอกใช่อีก เนี่ย
มุกอย่างนี้เนี่ยเมื่อวันนี้มันจะจบไหมเนี่ยเอ้า
พอแล้วกูไม่พูดแล้วอ้าว
คือ
เพลงอะไรครับ
ผมเล่นดนตรีกลางคืนอยู่กับเสกนี่แหละไอ้เสกผมใช่ไหมทีนี้มันมีนักร้องนำที่วงเป็นเขาเป็นเหมือนประมาณเป็นลูกครึ่งอเมริกัน ไทยอเมริกันนะเป็นคนผิวสี แล้วมันไปรับงานอะไรไม่รู้ของมูลนิธิมาแล้วก็ต้องมาอัดเพลงของ The Beatles อัดเพลงแล้วก็ โดยอัดเป็น cover นะ
อืม
แล้วก็ไปปล่อย
อืม
ทีนี้มันก็อยากได้กลองสดมันก็มาบอกเฮ้ยใหญ่เกษตรมึงไปอัดกลองให้กูหน่อยอัดยังไงเข้าห้องอัด
อืม อืม
นี่กูเข้าห้องอัดครั้งแรกในชีวิตคืออันนั้นนะ
อืม
ก็เลยได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันต้องมีการใส่ หูฟังใส่ฟังคลิกฟังอะไรเงี้ย
อ่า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 
อัดเพลงเขา The Beatles จำไม่ได้เพลงอะไรวะ อะไรอะ
ของ Beatles
ไอ เพลงดังๆเขาอะเพลงสมัยเพลงโบราณ
ของ Beatles มันดังเยอะอะดิ เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็คือ
I wanna hold your hand
I wanna hold your hand I wanna hold your
เป็นเพลง cover I wanna hold your hand
ดึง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  ดึง
hand I wanna hold your โอเคแต้มแป๊มแป๊มโอเค
นั่นแหละนั่นแหละ หลังจากนั้นก็ ถึงได้มา ทำ demo LOSO แล้วก็
อืม
ได้เซ็นสัญญาแล้วมาห้องอัดอะไรเงี้ย
โอเคแล้วของพี่ต่อครับ
แล้วฟังต่ออีกทีจะไม่เสร็จเลย
เอาจบเอายังไม่จบเหรอ
ยัง
ก็บอกแล้วมันเป็นคนความจำดี
อ๋อ โอเค
ของมึงอะแม่งสั้นกับของกูไอ้เหี้ยนี่เขามายาวไม่ต้องห่วง
โอเคเออเออ
อันนั้นเพลงแรก
เออแล้ว
พอเข้าวงการแล้วเนี่ย
เออ
เพลงแรกในอัลบั้ม LOSOciety นะครับชุดแรกผมเพลงแรกที่อัดคือเพลงคุณเธอ
อืม ตึงตึงโต๊ะตึง
นั่นแหละ
ตึงตึง
แล้วที่เสียง floor tom เป็นอย่างนั้นเนี่ย
เออ
มันมีที่มาเพราะว่า
ยังไงครับ
ผมก็เหมือนเขาเรียกเด็กบ้านนอกนะได้เข้ามาเล่นดนตรีแล้วก็เสียงได้ออกเทปด้วยได้อัดเสียงเอง
อืม
เขาก็จะตั้งห้องอัด Butterfly เขาก็จะมีการ miking ก็คือการเซตไมค์ไว้อย่างเงี้ย
ไมค์มาจ่อที่กลองอะไรเงี้ย
ซึ่ง ก่อนหน้าเนี่ยก็ มีวงหนึ่งมาอัดไปละ
เออ
เขาก็ใช้ห้องอัดอยู่
อืม
แล้ววันนั้นเป็นคิวผมเข้าไปผมก็ แค่เห็นห้องอัดก็สั่นแล้วไงคือไม่กล้าไปแตะต้องอะไรของเขาอ่ะ
อืมอืมอืม
พอเขาไปถึงก็เวลาอัดก็อัดไปเลยเงี้ย
อืมอืม
ทีนี้ก็ไม่รู้ตัวว่าไอ้ไมค์ที่มันจ่อ floor tom เนี่ย
อืม
ปกติมันต้องห่างทักขนาดนี้ฮะ
เออเออ
อันนี้มันลงมาแบบคือ
อยู่ใกล้หนังมาก
ใกล้หนังมาก
เออ
ทีนี้พออัดเสร็จแล้วก็พอตอน mix เสียงเนี่ยพี่จอร์จกฤษโชคที่พัฒนาเนี่ยเป็นคน mix
เออ
เขาก็เรียก มือกลองคนไหนมาหาผมหน่อยโอ้
เออเออ
ตัวสั่นเลยนะไอ้เหี้ยกูโดนเลยวะเนี่ย
เออ อืม
เขาบอกเนี่ยคุณต้องสังเกตนะเวลาคุณอัดเสียง
เออ
ไอ้เนี่ยเขาบอก floor tom คุณเนี่ยไมค์มันจิ้มเข้าไป
อืม
เพราะฉะนั้นผม mix เสียงเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เปิดไมค์ floor tom เลย
อืม
ก็ต้องไปเร่งไมค์
Overhead
overhead อะไรช่วย
อืม
เพราะว่ามัน
พีค
จะเป็นเบอร์บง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 มันแทบจะไม่ได้อะไร
อ๋อ
ชื่อเพลงคุณเธอนะครับ
เออมันเป็นแผดแผดแผดไปแล้ว
ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเล่าให้ฟังนะครับ
อีกมุมหนึ่งว่าเวลา เข้าห้องอัดหรือมีโอกาสไปเล่นสดหรือเข้าห้องอัด ถ้าสังเกตไมค์ ตอนที่เขาเซตไว้แล้วก็จำแล้ว ก็ ใช้เวลาไปเจอที่มันผิดแปลกอะไรก็ทักท้วงเหมือนอย่างเมื่อกี้นี้ที่จอนซ้อมเหมือนกันพี่ต่อพอดีน้องเขาเปลี่ยนไมค์ตัวนี้แค่นั้นแหละ พี่ต่อมีปัญหาเลย บอกว่าทำไมไมค์ไม่เหมือนเมื่อวานแสดงว่าเขาจำไงเขาเก็บรายละเอียด
ไม่เดี๋ยว ผมไม่ได้มีปัญหาผมแค่ถาม
ใช่ไงก็มีปัญหาก็เลยถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนไมค์เป็นตัวนี้
ไม่ใช่กูไม่ได้มีปัญหาเลยกูก็แค่ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนครับถ้ากูมีปัญหากูจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับเพื่อนเข้าใจป่ะ
ถาม งานนี้มีบวก
เนี่ยตอนนี้มีปัญหากับมึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ใช่แต่จะบอกว่าเนี่ยเพราะว่าพี่ต่อเก็บรายละเอียดไงเขาจำได้ว่าเอ้ยไมค์เมื่อวานเนี่ยมันไม่ใช่ไมค์แบบนี้นะแล้วมันก็ตั้งอยู่ใกล้ด้วยนะ
เพราะว่าที่พี่ยุ่นอธิบายคือเมื่อกี้เป็นมุกขำๆครับที่ผมจำแบบนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าคือเข้าใจว่าถ้าจับแบบนี้เขาจะได้เสียงที่เขาต้องการหรือเปล่าหมายถึงว่าทาง engineer เราใช่ไหมครับคราวนี้พอมาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยผมเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเสียงที่เราทำไปเมื่อวานเนี่ยมันพอเรามาเปลี่ยนไมค์ที่มันจับเนี่ยแล้วมันจะได้แบบเมื่อวานหรือเปล่าไง แค่นั้นเองครับ
นี่จริงๆนะผม บอกถึงข้อดีนะ
ครับครับ
โอเคอ่ะแล้วของพี่ต่อเพลงแรกที่อัด
เพลงแรกผมจำได้เลยคือเพลง
โหเนี่ยอย่างนี้เรียกจำได้อะพี่ <laughs> นึกมา7 ชั่วโมงกว่า
แนวแนวแนวหนึ่ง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 เพลงวิสาทอะชื่อเพลงอะไรไม่รู้อะ เพลงแรกของมันอ๋อ
โอ้อย่างนี้เขาเรียกจำไม่ได้พี่ <laughs> โอเคเพลงของวิสานะครับเพลงแต่แต่แต่
เออจำไม่ได้ จำไม่ได้ชื่อเพลงจำไม่ได้หรอก
เอาไป search ดู search ดูนะครับเป็นไงบ้างความ
ครับ แล้ว พี่ยุ่นอ่ะ
รู้สึก
เอาถามพี่ยุ่นเลยไม่ต้องเอาความรู้สึกผมเราเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วเอาของพี่ยุ่นก่อนคือหมายถึงว่าเมื่อกี้เพลงทนที่ตีไปเนี่ยเป็นอัลบั้มแรก
คือ เพลงแรก อัลบั้มแรก
แล้วก็ไม่ใช่เป็นเพลงแรกที่อัดในอัลบั้มนั้นใช่ไหมครับ
จำไม่ได้หรอกว่าเพลงแรกที่อัดอัลบั้มนั้นเพลงอะไรแต่ว่า
อ่า
จะเล่าความรู้สึกของการไปอัดในห้องอัดครั้งแรก
อืม
เมื่อก่อนเราก็เล่นแต่ในผับใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไม่ได้สังเกตอะไรไม่ได้ดูอะไรมากมายพอเราได้ไปลองในห้องอัดโอ้โห น้ำตาแทบไหล
ทำไมครับ
คือมันต้องตรงไง นึกออกไหมแล้วเราก็แบบ ไม่เคยด้วยความที่ประสบการณ์มันใหม่อ่ะ
อ๋ออย่างนี้คือยุคสมัยนั้นน่ะยุคสมัยนั้นมันเขาเรียกอะไร
ก็เลย จะแอบเหนื่อยนิดหน่อย ได้หรอก
ระบบอิเล็กทรอนิกส์มันยังไม่ได้ช่วยเรามากขนาดนี้สมัยนี้เนี่ยตีเบี้ยวไม่ตรง metronome เนี่ยมันก็ทำให้คุณตีตรง metronome ได้
แต่ว่าอยาก ก็น้องๆก็อย่าไปพึ่งกับมันมาก
เออ
เราต้องตีตรงจากตัวเราก่อน
ใช่
เพราะบางทีมันก็ พึ่งได้นะเทคโนโลยีแต่มันพึ่งได้มันก็ไม่ 100% นะพี่
ใช่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นน้องๆต้องไปตีให้มันตรงก่อนอย่างเงี้ย
อืมใช่
นั่นแหละกับ metronome ด้วย
อืม เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ที่ ปลอดภัยที่สุดก่อน
ใช่
คือต้องพื้นฐานก็คือต้องมาจากการ
คือ
time ต้องดีกับมือกลองนี่ timing ต้องดี บางคนบอกเอ้ยพี่มันต้องเหลื่อมบ้างมันต้องนี่บ้างคือมันเหลื่อมได้แต่มันต้องเข้าใจได้ว่าคุณมาจาก
ลืม
กระดูกสันหลังอันนี้ คือไม่ใช่แบบ สไตล์ผมคือผมเล่นช้าก่อนครับพี่แล้วพอตอนปลายเพลงกูจะเร็วขึ้น แล้วกูจะกลับมาช้าใหม่อันนี้ไม่ใช่ มัน
มัน
คือเขาเรียกว่า groove มันต้องได้
โอเคใช่แล้ว
ใช่
groove ได้แล้วก็ลูกส่งมันต้องได้อย่างเหลื่อมได้อะไรได้ผมเคยไปนั่งอยู่ที่โรงเรียนสอนกลองของรุ่นพี่คนนึงเห็นน้องเขาฝึกแบบเขาอยากจะเร็วอะพี่
อ่า อ่า
ครับ
แล้วเขาฝึกไอ้เขบ็ตสองชั้นแต่ช่องไฟเขาแบบเขาไม่เท่ากันอะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอะ
อ่าอ่า
พี่ต่อพอรู้ไหม
ก็ช่องไฟแหละ
เออว่าถ้าภาษาทางการเรียกว่าอะไรไม่รู้นะแต่ว่าที่พี่อยากจะบอกคือ
ใช่ อ๋อก็เนี่ยแหละ groove นั่นแหละ
เราต้องไปฝึกจากช้าๆก่อนให้ช่องไฟมันเท่ากันน่ะ นั่นน่ะ
ในส่วนค่าของโน้ตอันนั้นน่ะให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะต้องอยู่
ให้มันอยู่ใน ให้ค่ามันเท่ากันโอเค
ประมาณนั้น
โอเคจบเรื่องของผม
ครับ
ต่อไปมีใครถามอะไรเปล่า
เยอะแยะเลยอ่ะ
ถาม
มีมายืมเงิน80 บาทจะกลับบ้านด้วยกูดูอยู่
เอาสักคำถามหนึ่งแล้วก็จะให้พี่ต่อไปตีแล้ว
คืออะไรวะคือมันจะยืมแต่มีคนตอบว่ามึงก็เข็นรถมึงกลับบ้านไปก่อนเขาขอยืม80 บาทไปเติมน้ำมันเพื่อจะกลับบ้านมีน้องคนนึงบอกว่าก็เข็นมอไซค์กลับบ้านไปก่อนครับ
โอ้โห เออก็ดีนะ
ไม่แล้วคือคุณเตรียมเพลงกันมาคุณไม่แจ้งผมเลยอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ถ้ามึงเล่นแต่เพลงโหดๆเพลงกูแต๋วไปเลยอ่ะ
ว่าเพลงมึงแต๋วเลย
แต๋วบ้าเลยล่ะ
เนี่ยต่อมันชอบเป็นอย่างนี้แหละ
แต๋วจ้า
คือในกลุ่มผมเนี่ยสามคนเนี่ย
เมื่อรัก
สามคนเราเนี่ยถ้าดูจาก
ครับ
ทักษะนะครับดูจากก็คือ พี่ยุ่นเนี่ยจะเป็น dynamic หนักแล้วก็จะตีลูกแบบ ก็เรียกว่า heavy หน่อย
Heavy
ของผมนี่
ผมเน้นหล่อ <laughs> ผมเน้นหน้าตาดีอย่างเดียวพี่
มึงไม่เว้นที่ให้กูเลยเหรอ
เดี๋ยว ใครบอกมึง เรื่องนี้ต้องมีคนบอกนะมึงพูดเองไม่ได้เข้าใจไหมอย่าไปทำอย่างนี้ที่อื่น
เหรอ โอเค
คนไม่รู้จักนี้เขาอาจจะเตะมึงได้เลย
โอเคโอเค
โอเคไหมโอเค
ผมก็นึกผมขายหน้าตามาตั้งนานโอเค
พี่ต่อนี่จะสไตล์ถ้าเป็นภาษานะเขาเรียกว่าเป็น
พี่ยุ่น
พี่ยุ่น ลืมชื่อแล้วไอ้เหี้ย พี่ยุ่นเนี่ยก็จะเป็นสไตล์เป็น heavy อ่ะปั่นสองกระเดื่องแล้วก็จะเล่นลูก dynamic ที่มันชัดๆอ่ะฟังแล้วแบบเฮ้ย แทกกระแทกเลย
ไม่มึงอย่าชมกูเยอะเดี๋ยวกูตีทำไม่เหมือนอันนั้นละอายเขาไอ้เหี้ย
ส่วนเจ้าคนนี้ส่วนต่อนี่จะเป็นทางพวกเทคนิคนะครับเพราะว่าต่อนี่มีพื้นฐานมาจากโยธวาทิต
วงโย
เทคนิค
ใช้ลูก rudiment snare แล้วก็พวก เขาเรียกอะไรเทคนิคสมัยเทคนิคที่มือกลองใช้ลูกมือใช้เยอะมาก นะครับเขาก็เลยมาแอป
ลูกนิ้วลูกใช่ไหม
โน่นน่ะแล้วมา apply กับดนตรีแล้วเขาก็เลยเขาเรียกว่าสายแพรวๆคนนี้
ครับ
ใช้แพรว
modern สุดส่วนของผมก็จะเป็นแนวแบบ hard rock เป็นยุคเพราะว่าชอบฟังเพลงแบบนั้นในสมัยก่อนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบตีเป็น groove groove ไปไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะ ก็เลยเป็นส่วนผสมที่พอดีนะมาหาทำมาหาแดกด้วยกันได้เลยสามคน
ใช่เพราะไม่มีใครทับลายไดมอนด์กัน
ทีนี้ก็จะเป็นพี่ต่อจะตีเพลงอะไรเอาเล่าดิ
ผมจะตีเพลงผู้ยิ่งใหญ่ครับ
เธอไม่ใช่ใครเธอไม่มีคนที่ไหนค่ะ
ไม่เขาบอกว่าเธอไม่ใช่ใครจะกินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่กุยจี้มันจะใครอย่างนี้ลองนี้เธอมันก็คงจะไร้ค่า
มีแม่ก๋วยจี้ด้วยเหรอ
ครับเดี๋ยวมึงก็ลองฟังดูดิ
โอเคไม่ก๋วยจี้เป็นอะไรค่ะ
กูได้ยินคำสุดท้ายเป็นกูนึกว่าไม่พูดภาษาฝรั่งนะ
บอก
ว่าเธอไปยังไงไปยังไงไอ้ลูกก็จะ wake up
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ wake up เหรอ
เหี้ยแต่ละคนเดี๋ยวกูมึงฟังมีแม่กุยจี้แล้วก็มี wake up ด้วย
อะไรเวกอะ
โอเค กูนึกว่าพูดแบบไอ้โตมันฝรั่งไงนึกว่ามันแบบ เธอจะไปใครจะไปจะ wake up
ไม่เคยไม่เคยกินไม่เคยกินไม่เคยจี้เธอไม่เป็นคนที่ไหนค่ะไปมึงไปเตรียมตัว
ใช่ โอเค
ชื่อเพลงผู้ยิ่งใหญ่นะครับ
นี่ครับ มาฟัง ใช้ชื่อเล่นว่าอะไรเนี่ยหนูแพรวแล้วกันแพรวพราวแพรวพราว
ตอบพร้อมมากตอบพร้อมมาก
แพรวพราวซิลลี่ฟูแพรวพราวซิลลี่ฟูคนนี้ลูกเล่นแพรวพราว
แพรวพราวแพรวพราวเออ
เนี่ยคนนี้
อ๋อเออใช่เดี๋ยวพี่ใหญ่ต้องนั่งคุยกับผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปปรับเก้าอี้เขา
เออ
เออ
กูขี้เกียจปรับเมื่อกี้ก็นั่งอะไรก็เล่นแม่ง
เพราะว่าจริงๆเมื่อกี้ก็ขี้เกียจปรับแหละแต่ผมกลัวตีแล้วมันไปโดนอย่างนี้ไง
สูงก็ อ๋อ
เมื่อกี้มันเกือบแล้วไงก็เลยปรับดีกว่าว่ะ
อ๋อมันมีผู้ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนั้นพอดี
<laughs>
อืม เออ
เออได้ได้ได้นั่งรอตอบคำถามก่อนครับ
มีดูคำถาม มัน
เพลงยากนั่นนั่น อ๋อ
แสดงว่ามีคนรอเพลงนี้อยู่ ดีเพลงนี้ผมชอบ
เพลงอะไรวะพี่เพลงยากนั่นนั่น
ซิลฟูเนี่ย Silly Fools เนี่ยมือกลองทั้งสองคนเลยเนี่ยเป็นเพื่อนผมหมด
เออ
ในชุดIQ 180ก็เป็นไอเต้
อ่าพี่เต้ยพี่เต้ยไอ้เต้ย
ยก็ เป็นแนวจะออกเขาเรียกว่าออกเมทัลนิดหน่อยใช่ไหมครับก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งในการตี
อ่า
เป็นในยุคผมก็คือ สองคนเนี่ยนะฮะก็คือเต้ยต่อมาก็เป็นต่อเนี่ยเป็นมือกลองเขาเรียกว่า
อืม
สไตล์ใหม่ในตอนนั้นในยุค พวกเราตอนนั้นยังไม่มี
ใช่ใช่ใช่ซิลลี่ฟูลตอนแรกที่อยู่มอมิวสิกเออเป็นไอเต้ยเออ
การตีกลองสไตล์ไอ้ต่อนะ ยังเป็นแบบ feel แบบ90อยู่
เออ90
แล้วแต่แปะ มึงเคยตีไปอย่างว่าแล้วแต่แปะ
เคยตีไปแล้วครับแล้วแต่แปะเคยตีแล้ว
สมัยก่อน
เออ โอเคพี่ต่อพร้อมยังครับ
เอ้ยอยากฟังพี่ตีวอเอะเดี๋
เพลงอะไรนะ
ยวขอไอ้ยุ่นไปตอบ
โอ้โห
ขอไอ้ยุ่นไปแกะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูบอกมึง วอเอะ
เดี๋ยวไปแกะก่อน อ่ะพร้อมนะครับ เฮ้ยไม่หรอก น่ารักดีอ้าวพี่ต่อครับ ครับผมลุย